สัมพันธ์ระหว่างจีนและสหรัฐอาจจะมาถึงจุดเปลี่ยนที่ดีขึ้นก็เป็นได้นะคะ หลังจากที่เฮนรี่ คิสซิงเจอร์ได้ไปเยือนจีน และประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ยกย่องและดีใจว่าเป็นการเยือนของเพื่อนเก่า นี่แหละค่ะก็คือบรรยากาศการพบกัน
三年多没有见面，
ระหว่าง เฮนรี่ คิสซิงเจอร์ผู้ไปเยือน
你刚刚庆祝了
และได้พบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่เตี้ยวหยูไถที่พักรับรองของภาครัฐ
百岁
ซึ่งเป็นอาคารด้านการทูตทางตะวันตกของกรุงปักกิ่งนะคะ น่าจะเป็นความตั้งใจของผู้นำจีนค่ะ ที่ได้พบกับคิสซิงเจอร์ที่นี่ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่ให้การต้อนรับคิสซิงเจอร์ในวันที่ไปเยือนจีนครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
三年多没有见面，
ตามการรายงานของสำนักข่าว ซี ซีที
你
วี
刚刚庆祝了
สีกล่าวกับคิสซิงเจอร์ว่า เราไม่เคยลืมเพื่อนเก่าของเรา และเราจะไม่มีทางลืมที่คุณช่วยให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างจีนและสหรัฐ นับจากวันแรกที่คิสซิงเจอร์ไปเยือนเมื่อ ห้าสิบสอง ปีที่แล้ว ในช่วงที่คุยกัน สีย้ำด้วยว่าคิสซิงเจอร์ไปเยือนจีนมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้งแล้ว แล้วทำไมคิสซิงเจอร์ถึงได้รับเกียรติมากขนาดนี้จากผู้นำจีน ถือได้ว่าเป็นนักการทูตระดับสูงคนแรกของสหรัฐเลยนะคะ ที่นำไปสู่การมีความสัมพันธ์กันระหว่างสหรัฐและจีนค่ะเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คิสซิงเจอร์ในช่วงเวลานั้นปฏิบัติภารกิจแบบลับๆ นำคณะเจ้าหน้าที่เดินทางไปเยือนจีน หนึ่งปีหลังจากนั้นเขาก็นำประธานาธิบดีนิกสัน ผู้นำสหรัฐในช่วงเวลานั้นไปเยือนจีนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาประวัติศาสตร์ หลังจากนั้นหลายสิบปีถัดมาก็เป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ระหว่างจีนและสหรัฐเจริญงอกงามนะคะ ได้เห็นการพึ่งพาทางเศรษฐกิจระหว่างกันและกัน ได้มีการเปิดประเทศและก็คบหากัน และทำให้เป็นความสัมพันธ์ระดับทวิภาคีที่แน่นแฟ้นแล้วก็เติบโตมาตลอดค่ะ ทำให้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ประทับใจในตัวเฮนรี่ คิสซิงเจอร์อย่างมากนะคะ ภาพนี้คิสซิงเจอร์ได้พบกับเติ้งเสี่ยวผิงเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ที่กรุงปักกิ่ง และก็ได้พบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ในปี สองพันสิบห้า ค่ะ ในช่วงที่สีจิ้นผิงไปเยือน ซีแอตเทิลด้วยนะคะ การพบกันในวันนี้เกิดขึ้นท่ามกลางความสัมพันธ์ระหว่างจีนและสหรัฐที่ไม่ค่อยจะราบรื่น สีบอกกับคิสซิงเจอร์ว่า จีนและสหรัฐเดินทางมาถึงทางแยกและสองประเทศจะต้องตัดสินใจอีกครั้ง คิสซิงเจอร์ก็ตอบกลับว่าเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้มาเยือนจีน และความสัมพันธ์สหรัฐจีนมีความสำคัญอย่างมากต่อสันติภาพและความมั่งคั่งของสองประเทศและทั้งโลกค่ะ ในเรื่องจังหวะเวลาก็น่าสนใจนะคะ ปีนี้คิสซิงเจอร์อายุครบ หนึ่งร้อย ปี และเป็นการไปเยือนจีนแบบไม่เป็นทางการนะคะ ซึ่งไปในช่วงเวลาไล่เลี่ยกับที่จอห์นเคอรีทูตพิเศษด้านสิ่งแวดล้อมของสหรัฐไปเยือนจีน แต่เคอรีไม่ได้พบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ย้อนกลับไปเมื่อเดือนที่แล้ว แอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐไปเยือนจีน แล้วก็ได้พบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง แต่พบกันแบบเป็นทางการซึ่งประธานาธิบดีสีนั่งหัวโต๊ะในการประชุมร่วมกันนะคะ ซึ่งเท่ากับเป็นการส่งสัญญาณว่าเป็นคนคุมเกมในการประชุม แต่การพบกับเฮนรี่ คิสซิงเจอร์ในวันนี้พบกันในบรรยากาศสบายๆและนั่งในระดับเดียวกันนะคะ ก็อาจจะเป็นการส่งสารถึงการให้เกียรติกับคิสซิงเจอร์อย่างมาก นอกจากจะได้พบกับผู้นำจีนแล้ว คิสซิงเจอร์ได้พบกับรัฐมนตรีกลาโหมของจีน และหวังอี้นักการทูตระดับสูงสุดของจีนด้วยนะคะ ซึ่งหวังอี้ก็แสดงความชื่นชมและยินดีที่ได้พบกับคิสซิงเจอร์เช่นเดียวกันค่ะ ทางหนังสือพิมพ์ Global Times ก็รายงานนะคะว่า หวังอี้บอกกับคิสซิงเจอร์ว่าเพื่อนเก่าของคนจีนได้สร้างประวัติศาสตร์ทำให้จีนและสหรัฐได้พูดคุยกันและพัฒนาไปสู่ความสัมพันธ์จีนและสหรัฐ และจีนยกย่องว่าคิสซิงเจอร์เป็นนักการทูตและเป็นนักต่อรองชั้นนำของสหรัฐ Global Times ระบุด้วยว่าหวังอี้พูดกับคิสซิงเจอร์ว่า หวังว่านโยบายของสหรัฐเรื่องจีนจะใช้ปัญญาที่ชาญฉลาดแบบคิสซิงเจอร์และความกล้าหาญทางการเมืองแบบนิกสัน บทความระบุด้วยนะคะว่าหวังว่ารูปแบบนี้จะแทนที่บรรยากาศในปัจจุบันที่เต็มไปด้วยมลภาวะระหว่างสหรัฐและจีน และหวังอี้ได้ย้ำจุดยืนของจีนเรื่องไต้หวัน ว่าต้องการเห็นกระบวนการสันติภาพผ่านช่องแคบไต้หวัน โดยย้ำว่าจีนมีประวัติศาสตร์ของตัวเอง และเป็นไปไม่ได้ที่จะสกัดกั้นจีน คิสซิงเจอร์ก็บอกกับหวังอี้นะคะว่าจีนและสหรัฐก็ควรจะปฏิบัติต่อกันอย่างเท่าเทียม และพูดคุยกันต่อไปไม่ว่าจะยากแค่ไหน คิสซิงเจอร์ได้พบกับหลี่เฉิงฝูรัฐมนตรี
变幻交织，百年变局加速演进。
กระทรวงกลาโหมของจีนด้วยค่ะ
各国人民都希望中美
แต่ความเป็นนักการทูตของคิสซิงเจอร์ก็มีข้อวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับจุดยืนของตัวเขาด้วยนะคะ
通过大国责任，发挥引领作用，共同维护世界繁荣稳定。基辛格说：“
เพราะว่า
我此访是作为中国的朋友而来，双方应消除误解，和平共处，避免对抗。
เขามีท่าทีประนีประนอมอย่างสูงกับจีน โดยวงการทูตของสหรัฐก็อาจจะไม่ได้เห็นด้วยทั้งหมด
希望双方拿出慎重，尽全力为两国关系发展
และการไปเยือนของคิสซิงเจอร์ครั้งนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐก็ย้ำแล้วนะคะว่าไม่ใช่ตัวแทนของกระทรวง
创造积极成果，维护世界和平与稳定。”
และน่าสังเกตว่า
Was essential
จีนให้ความสำคัญกับการพบปะกับตัวแทนที่ไม่ใช่ภาครัฐ
to the peace in the world
อย่างการ พบกับคิสซิงเจอร์
and to the progress, the President.
และก่อนหน้าก็ได้พบกับบิลเกตส์แห่ง Microsoft
It is a great privilege
สีก็พูดว่าเป็นเพื่อนเก่า
to be